คำสอนคุณครูไม่ใหญ่ เกิดมาอีกครั้งต้องพร้อม ความพร้อมบริบูรณ์พร้อมของชีวิต คือถึงพร้อมด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยบุญอย่างเดียวเท่านั้น บุญที่เกิดจากการทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา แล้วก็มาเทียบเคียงกับบารมีสิบทัศ มีทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ค่อยๆทบทวนทีละข้อว่า มีอะไรที่เรายังขาดตกบกพร่องบ้าง เพื่อที่จะได้เติมให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ระหว่างที่เรายังมีกายมนุษย์อยู่ ซึ่งจะส่งผลให้ดีทั้งในปัจจุบันนี้ด้วย แล้วก็ดีตอนที่เราจะละโลกไปสู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ซึ่งภูมินี้ไม่ใช่ไปกันง่ายๆนะ แค่ไปสวรรค์ชั้นต้นๆว่ายากแล้ว แต่ไปสวรรค์ชั้นดุสิตยิ่งยากกว่า แล้วดุสิตบุรีวงบุญพิเศษยิ่งยากมากๆ